สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 22 มีนาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Lover นะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ เกี่ยวข้องกับการพูด การคุยนะคะ การติดต่อ การเจรจาการสื่อสารนะคะ งานทางด้านประเภทที่ต้องใช้คำพูดนะคะ ที่ต้องใช้บริการนะคะ ค่อนข้างจะเด่นนะคะ ขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะทำได้ดีนะคะ 7ถ้วยนะคะ ความฝัน ความหวัง ความจินตนาการ โปรเจกต์ ไอเดียนะคะ ก็เขาเรียกว่ามีเข้ามามากมาย หรือบางคนเขาเรียกว่าช่างฝันก็ได้นะคะ ช่างฝัน ช่างจินตนาการนะคะ1เหรียญนะคะ ก็อย่ามัวแต่ฝันนะคะ 1เหรียญเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ จะหยิบจะจับจะ คิดอยากจะลงทำการวางแผนเกี่ยวกับด้านของการลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะนะเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ การพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดี รวมทั้งนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ4ถ้วยนะคะ4ถ้วยจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้อย่าเป็นคนขี้บ่นนะคะ อย่าเป็นคนจุกจิกจู้จี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะ ในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ 4ถ้วยเขาเรียกว่าความไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจ หรือว่าการงานวันนี้อาจจะทำให้เราไม่ได้ดังใจบ้างก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับอาการจุกเสียดแน่นท้อง หรือว่ากระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ความรักนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ พูดดีๆกับคนรักนะคะ ช่วงนี้บางคนมีโอกาสได้รับของขวัญของขวากจากคนรักได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ บางคนนะคะ ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า ช่างเลือกหรือใครเข้ามาคุยก็ยังอาจจะคุยไปเรื่อยเปื่อยหรืออยู่ในช่วงของการ เลือกอยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะเจ็ดถ้วยเขาเรียกว่ายังมีโอกาสเลือกก็เลือกไปนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงแต่ต้องอย่าลืม บวก1ลบ1ตัวสุดท้ายไว้ด้วยนะคะนะเขาเรียกว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ เฉียดได้นะคะ ส่วนเลขโรมันนะคะ จากไพ่24มีเลข6 7 1 4นะคะ6 7 1 4นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ5เหรียญคนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะรายจ่ายรออยู่นะคะใครหลายๆคนเขาเรียกว่ามีแต่รายจ่ายนะคะหรือบางคนก็มีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะที่จะต้อง หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ต้องรัดเข็มขัดไว้บ้างนะคะ7 The Star นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไป พักผ่อนนะคะบางคนในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะในสถานที่ที่เย็นๆนะคะก็ได้ด้วยนะคะ9ไม้เท้านะคะการงานนะคะงานเยอะนะคะใครที่ทำงานอยู่ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่างานเยอะงานมากความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะเยอะแยะมากมายรู้สึกเหนื่อยนะคะรู้สึกอยากไปพักผ่อนอยากไปรีแลกซ์นะคะนะอยากไปเขาเรียกว่าลาพักร้อนนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับอาการเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะโดยเฉพาะใครที่ต้องทำงานมากๆยกของหนักๆนะคะดึกๆดื่นๆมืดค่ำพวกนี้นะคะพักผ่อนเยอะๆนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนนะคะเจอกันในสายงานก็ได้ด้วยนะคะ นะการเงินก็อย่างที่บอกนะคะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะคุณผู้หญิงมักจะหมดไปกับเสริมเติมแต่งศัลยกรรมนะคะความสวยความงามนะคะได้ด้วยนะคะ หรือบางคนนะคะซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่ที่อาศัยนะคะ นะทำให้มันดูดีกว่าเดิมนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข5794นะคะ5794นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะอัศวินดาบนะคะความแกร่งนะคะนะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะความรับผิดชอบนะคะคุณ ทำได้ดีนะคนวันอังคารนะคะมีดวงเดินทางนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานหรือบางคนก็เรียกว่าทำงานแข่งกับเวลาก็ได้นะคะหรือว่ารีบไปรีบกลับนะคะวิ่งรอกนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ6ถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆใครบางคนก็อาจจะมีโอกาสกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะหรือว่าไปในสถานที่เก่าๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะจะได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะด้านของการงานนะคะจะมีลูกค้านะคะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะสามดาบนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับคำพูดนะวันนี้นะคะคนวันอังคารนะคะจะพูดอะไรคิดก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะคะคำพูดของเรานะคะอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อัศวินถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะก็เขาเรียกว่าไม่มีศัตรูนะคะคนรอบข้างก็คิดดีกับเรารวมทั้งตัวเราเองก็คิดดีกับคนอื่นนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะเขาเรียกว่ายังมีเพื่อนที่ดีนะคะยังให้ความเขาเรียกว่ายังให้เป็นที่ปรึกษากับเราได้ดีนะคะ ด้านของการเงินนะคะมีโอกาสซ่อมรถนะคะสามดาบอัศวินดาบนะคะมีโอกาส ซ่อมรถนำรถเข้าอู่นะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้ด้วยนะคะหรือบางคนก็ ให้ระวังเกี่ยวข้องกับล้อยางนะคะอาจจะโดนของแหลมของมีคมนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักใครที่โกรธกันนะคะเคืองกันนะคะมาก่อนหน้านี้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะนะด้วยอิทธิพลของ6ถ้วยนะคะก็หาเวลานี้นะคะพูดคุยกันขอโทษขอโพยกันนะคะส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนนะคะอาจจะมีแม่สื่อแม่ชักนะคะแนะนำให้รู้จักได้ด้วยนะคะบางคนเป็นคนที่ เขาเรียกว่ารักต่างวัยนะคะอายุห่างกันหลายๆปีนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข0630นะคะ0630นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะ The Empress ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ สี่ถ้วยนะคะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะในบางสิ่งบางอย่างสี่ถ้วยนะคะเราอาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะสี่ถ้วยขึ้นมานะคะสิ่งที่เราวางแผนไว้สิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะเขาเรียกว่าต้องเผื่อใจอย่าไปเร่งนะคะอย่าไปเร่งกับเวลานะคะอย่าไปฟิกกับเวลาจนเกินไปนะคะปล่อยไปตาม กาลเวลานะคะหกดาบเห็นไหมคะกาลเวลาจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ นะทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปนะคะหรือบางคนมีดวง โยกย้ายที่อยู่ด้วยนะคะโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายที่อาศัยแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมบางคนก็มีดวงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะนะไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะก็ได้ด้วยนะคะ 8 ดาบกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจบางสิ่งบางอย่างตกอยู่ในภวังค์คิดมากคิดเยอะนะคะคิดไปก่อนล่วงหน้านะคะคิดเขาเรียกคิดวกไปวนมานะคะ คนวันพุธในช่วงนี้นะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับอาการจุกเสียดปวดท้องนะคะกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะบางคนภูมิแพ้ผื่นคันนะคะนะปวดตามเนื้อตามตัวคุณผู้หญิงนะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับประจำเดือนมาไม่เป็นเวลานะคะนะเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะ การเงินนะคะรายจ่ายเยอะนะคะซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังนะคะโน่นเสียนี่เสียนะคะรวมทั้งในช่วงนี้นะคะคนวันพุธอาจจะมีบ้างนะคะการโดนถูกติฉินนินทาการโดนใส่ร้ายนะคะการโดนว่าร้ายก็อาจจะมีบ้างนะคะแต่เราก็เขาเรียกว่าอาการเขาเรียกว่าเซ็งๆเบื่อเบื่อนะคะนะความรู้สึกสิ่งต่างๆมันอาจจะเราอาจจะรับรู้ได้แต่เราก็อย่าไปซีเรียสนะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองบางคนนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะแต่อาจจะมาจากแดนไกลนะคะแต่สำหรับบางคนนะคะอาจจะยังเขาเรียกว่าช่วงนี้อยากอยู่คนเดียวสักพักนะคะพักอกพักใจนะคะได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข3 4 6 8นะคะ3 4 6 8นะคะ คนวันพฤหัส3เหรียญนะคะคำพูดมีเสน่ห์เขาเรียกว่าปากเป็นเอกนะคะช่วงนี้นะคะน่าจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจานะคะอะไรกับใครโดยเฉพาะแม่ค้าแม่ขายนักธุรกิจนะคะด้านของการค้าการขายนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินทำได้ดีนะคะนะเขาเรียกว่าจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะนะจะเข้ามาอยู่ตลอดการเงินไม่ขาดนะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะการงานขยันกระตือรือร้นนะคะ น้องๆหนูๆใครหลายๆคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ มีดวงเดินทางนะคะนะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะการพูดการคุยการติดต่อนะคะก็จะได้รับข่าวดีราชินีดาบความเข้มแข็งความแข็งแกร่งนะคะความมุ่งมั่นนะคะในสิ่งที่จะทำต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะนะคนวันพฤหัสในช่วงนี้เขาเรียกว่าแกร่งนะคะ ความสำเร็จก็รออยู่นะคะ The Fool นะคะ ความสบายอกสบายใจนะคะเขาเรียกว่าหลั่นล้านะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวนะคะรีแลกซ์ไปในตัวนะคะ ด้านของการเงินนะคะมีไม่ขาดแต่รายจ่ายก็บางคนค่อนข้างจะหมดไปกับกิเลสของตัวเองนะคะอยากจะได้อะไรอยากจะใช้จ่ายอะไรใช้แบบไม่ค่อยคิดด้วยนะคะนะก็เขาเรียกว่าหมดหมดไปหาใหม่ได้ความคิดของใครบางคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่นะคะข้อเข่านะคะนะก็ เขาเรียกว่ามีโอกาสสะดุดนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข3000นะคะ3000นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์7เหรียญนะคะ รู้จักค่าของการเงินนะคนวันศุกร์ในช่วงนี้บางคนเขาเรียกว่าอยากเก็บอยากออมนะคะเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือเรียกว่าคำนวณการเงินแทบทุกวันนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะได้ดีนะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับบัญชีนะคะคุณทำออกไปค่อนข้างจะดีนะคะเขาเรียกว่าละเอียดรอบคอบนะคะเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ อัศวิน เหรียญนะคะบางคนอยากเก็บอยากออมอยากได้รถใหม่อยากซื้อรถใหม่นะคะมีโอกาสได้ซื้อรถใหม่มาบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะนะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะรีไฟแนนซ์ใหม่นะคะก็ได้บางคนมีดวงลงทุนนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นงานใหม่นะคะทำสิ่งใหม่ๆนะคะต่อยอดธุรกิจใครว่างงานก็จะได้งานหรือไปสมัครไว้ก่อนหน้านี้ก็จะได้รับข่าวดีนะคะการงานช่วงนี้แจมตลาดได้ดีนะคะใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ The Death นะคะมีดวงเดินทางไปในสถานที่ งานศพนะคะหรือว่าบางคนจะได้รับข่าวคราวการป่วยการเป็นการตายของใครนะคะบางคนก็ไปทำบุญลงศพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะมาจากแดนไกลนะคะ นะมีโอกาสก็เรียกว่ามาจาก แดนไกลนะคะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข7013นะคะ7013นะคะ เข้าไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ 9ไม้เท้านะคะงานเยอะนะวันนี้นะคะงานเยอะงานมากนะคะความรับผิดชอบนะคะเยอะแยะมากมายนะคะ Devil นะคะกิเลสมาเพียบเลยนะคะใครหลายๆคนเขาเรียกว่า Devil ขึ้นมานะคะใครว่างงานก็อยากได้งานอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวหรือใครหลายๆคนนะคะทำงานเหนื่อยๆนะคะเขาเรียกว่ากะเหนื่อยจากงานมานะคะอยากริ้งอยากดื่มอยากเฮฮาปาร์ตี้นะคะมีโอกาสนะคะที่จะต้องมีเข้าไปเกี่ยวข้องกับการริ้งการดื่มสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนร่วมทีมนะคะหรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับผับบาร์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะรวมทั้งนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณวันเสาร์ต้องระวังด้วยนะคะจะมีคนเข้ามาหลอกลวงเราได้นะคะไม่ว่าจะมาทาง ประเภทแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราก็ต้องระวังนะคะนะพวก Devil นะคะเราไว้ใจไม่ได้หรือว่าจะมาในรูปแบบ ไหนนะคะหยิบยืมการเงินแบบนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะมีโอกาส โดนโกง The Sun แต่ดวงดีนะคะ The Sun Devil นะคะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะดวงดีนะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคนะคะดวงของคุณกำลังจะมีความโชคดีนะคะแสงสว่างนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะนะใครว่างงานก็อยากได้งานนะคะก็มีโอกาสได้งานนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานที่มีชื่อเสียงนะคะหรือใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะก็ได้ด้วยปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะก็ได้นะบางคนก็จะได้รับคำชมนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสเตรนนะคะความรับผิดชอบความเข้มแข็งนะคะเกี่ยวข้องกับการงานทำได้ดีมากนะคะวันนี้อาจจะมีงานชิ้นใหญ่ๆเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะหรืออาจจะเจองานประเภทลูกค้าที่เรื่องมากก็ได้นะคะลูกค้าที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะคะแต่ทุกอย่างคุณทำได้ดีนะคะไม่ต้องเขาเรียกไม่ต้องกังวลนะคะคุณแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะเขาเรียกว่าทำออกไปได้ดีรับผิดชอบการงานได้ดีมากนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ระวังเกี่ยวข้องกับสายตานะคะ ปวดหลังนะคะ บางคนก็ปวดข้อมือนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะก็ต้องระวังไว้ด้วยเหมือนกันนะคะค่อนข้างจะเขาเรียกว่า โดดเด่นหรือว่ามีเสน่ห์นะคะนะ The Sun Devil นะคะอาจจะ มักจะมีคนอื่นเข้ามากิ๊กกักได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าให้ระวังเกี่ยวข้องกับกิ๊กกักรักแทรกซ้อนไว้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มีโอกาสได้เจอคนถูกอกถูกใจนะคะ บางคนมีโอกาสเจอกันในสถานที่อโคจรนะคะ กลางค่ำกลางคืน มีโอกาสก็เรียกว่าเจอแบบเจอปุ๊บชอบปั๊บมีอะไรกันปุ๊บปั๊บได้ด้วยเหมือนกัน แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะนะเขาอาจจะมาหลอกลวงเราบอกว่าเป็นโสดอะไรแบบนี้เราก็ต้องดูดีๆนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะก็บ้านเลขที่นะคะจะให้โชค ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข 9 5 9 8 นะคะ 9598 นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้ง 7 วัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ